สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องถังข้าว ผมจะมาพูดถึงการสร้างแดนเทพเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าข้อมูลการสร้างแดนเทพไม่มีการเขียนไว้อย่างชัดเจนเนาะ อันนี้เป็นข้อมูลจากหลายๆส่วนที่ผมรวบรวมมาแล้วก็ผสมความคิดเห็นส่วนตัวผมไปด้วยนะครับ ถ้าในอนาคตมีข้อมูลเผยออกมาแล้วมันไม่ตรงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมีในการสร้างแดนเทพคือ 1. จำเป็นจะต้องมีราชันเทพอย่างน้อย1คน แต่ก่อนที่จะไปถึงระดับราชันเทพยังไงก็ต้องสร้างตำแหน่งเทพอยู่แล้วเนาะ ก็เผื่อเพื่อนๆสงสัยนะครับว่าราชันเทพต้องมีตำแหน่งไหม มีแน่นอนครับ ต้องมีตำแหน่งแน่นอน 2. ต้องมีดวงดาวที่มีระดับพลังชีวิตระดับ 4 หรือเป็นมิติที่ 4 ขึ้นไปถ้าหากไม่มีดวงดาวราชันเทพจำเป็นจะต้องสร้างโลกของตัวเอง จะสร้างเป็นดาวขึ้นมาหรือว่าจะสร้างมิติเล็กๆก่อนก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าไม่มีพลังในการสร้างพื้นที่ขนาดใหญ่ก็จะเลือกสร้างเป็นมิติเล็กๆกันนะครับ 4. หากมีดาวแต่ระดับพลังชีวิตไม่ถึงระดับมิติที่ 4 ราชันเทพจำเป็นจะต้องฝึกฝนและพัฒนาดวงดาวดวงนั้นโดยจะใช้พลังฝึกฝนของตัวเองฝึกฝนไปเรื่อยๆ หรือจะดูดซับพลังแห่งความศรัทธาจากโลกมิติที่ต่ำกว่าก็ได้ หรือกลืนกินพลังชีวิตของดาวดวงอื่น เพื่อนำมาพัฒนาดาวของตัวเองเพื่อให้กลายเป็นแดนเทพก็ได้ 5. ราชันเทพต้องสร้างออร่าอมตะให้ครอบคลุมทั่วแดนเทพ เรามาดูกันนะครับ ออร่าอมตะนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยเนาะ และเป็นหนึ่งในเหตุผลที่จำเป็นจะต้องมีราชันเทพเนาะ เขาบอกว่าออร่าอมตะหรือชี immortal ออร่านี้คือพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในแดนเทพ และเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญที่สุดของแดนเทพ มันจะถูกใช้โดยเทพที่แท้จริงหรือเทพที่มีตำแหน่งเนาะ มันเป็นพลังงานในลักษณะเดียวกับปรมาจารย์วิญญาณ ใช้พลังวิญญาณ ออร่าอมตะสามารถกดขี่และทำให้พลังของมนุษย์ทั้งหมดเป็นโมฆะได้ เนื่องจากออร่าอมตะเป็นพลังงานที่มาจากมิติที่สูงกว่าพลังวิญญาณของปรมาจารย์วิญญาณ ในแดนเทพจึงจำเป็นจะต้องมีออร่าอมตะเพื่อให้เทพใช้ได้อย่างเต็มที่เนาะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เทพก็จะใช้ออร่าอมตะหรือชีอมตะนี้แทนพลังวิญญาณเนาะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเทพไร้ตำแหน่งจึงไม่แข็งแกร่งเท่าเทพที่แท้จริง เพราะเทพที่มีตำแหน่งสามารถใช้ออร่าอมตะที่อยู่ในแดนเทพได้ แต่เทพไร้ตำแหน่งยังคงต้องใช้พลังงานจากมิติที่ต่ำกว่า ก็คือไม่ได้ใช้พลังอมตะแบบเทพที่แท้จริงนะครับ เพราะว่าไม่สามารถดึงมาใช้ได้ ทำให้พวกเขาถูกจำกัดและอ่อนแอกว่าเมื่อเทียบกับเทพที่แท้จริงหรือเทพที่มีตำแหน่ง เทพที่มีตำแหน่งจำเป็นจะต้องใช้ออร่าอมตะเพื่อที่จะปลดปล่อยพลังและอาวุธเทพได้เต็มกำลังเนาะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับ ความสำคัญของราชันเทพ ราชันเทพแม้จะไม่มีแดนเทพก็สามารถสร้างออร่าอมตะได้ด้วยตัวเอง และสามารถดึงมันออกจากจักรวาลและดาวเคราะห์รอบๆตัวพวกเขาได้ เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ราชันเทพมีความสามารถในการสร้างแดนเทพ และสาเหตุที่ทำไม ออร่าอมตะจึงจำเป็นสำหรับการสร้างแดนเทพคือ ถึงแม้แดนเทพจะยังใช้ธรรมชาติและโลกที่เป็นดาวเคราะห์ทั่วไป แต่ออร่าอมตะเป็นพลังงานระดับสูง มันเป็นพลังงานที่แข็งแกร่งกว่าพลังชีวิตทั่วไปที่มีอยู่บนโลกหรือดาว douluo หรือแม้แต่ที่เก็บไว้ในต้นไม้นิรันดร์เนาะ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลการสร้างแดนเทพที่ผมรวบรวมมา ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดในอนาคตอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ